กิ ไปพักผ่อนสลาบอก
ค่ะ
บอสหอดคิ้วตู่แต่ว่าน้องก็มานั่งเฝ้า ไม่หนูจะดูพี่เขาแสดงค่ะสิอยากเบิ่งอันโตเกียวมิวสิกแสดงว่า
แมนค่ะ
เขาเฮ็ดจังไหนเขาเฮ็ดจังไหนเขาจะอะไรอยู่นั่งกระนั่งเฝ้าอยู่นะฮะไม่กลับบ้านเลยจนถึงกี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ดึกมากนะ
ตี 3ค่ะ
ป้า อยู่ฮอดตี 3พี่น้องพร้อมข่อยนะเมื่อคืนเนาะ
แมนค่ะ
พร้อมบอสเมื่อคืนเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยที่ให้น้องยูกิมาร่วม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
entertain แล้วก็ร่วม featuring กับทีมงานโตเกียวมิวสิกครับผม
อ๋อ ขอบคุณบอสมากค่ะขอบคุณ
นอกเหนือจากนี้นะครับผมยังมีผลงานเพลงอีกมากมาย
ค่ะ
เป็นนางเอกเก่า
จ้า
สิบอลำกับอะไรได้ยูกิ
โอ้ ป้า
มันเสียซื้อนางเอกบอลำ
บอสจำถือ ค่ะ
เอาก่อนนะว่าฝากพี่น้องแน่
เอารับทำนองขอนแก่นอาจารย์ลงศูนย์ไหนเนี่ยได้บ่ค่ะ ว่า
เห็นบ่ล่ะบุ๊กไปยังเป็นบุ๊กกันเล่นดีอยู่
ขออนุญาตฝากพี่น้องได้ก่อนนะคะบ่ได้รับโดนสิจำก่อนรับได้บ่เนาะบัดนี้ ขอบคุณแฟนสายแนนยัง มาถึงทานผู้รอฟังฝากเสียงอ่อน ขอวอนส่ง มาถึงทานยังลอยมองทำเป็นส่งบ่แก่ลืมลืมจอยปล่อยลา ตัวของฉันเป็นลูกหลานที่แม่ป้าปูละยาบ่ลาดี นานหลายปีบ่เคยลืมยังเสื่อมเสื่อมอยู่คือเขา เพื่อนฝูงเขาที่เคยลืมตัวของฉันยังถามถึงบ่เลือนลางมา นา ฝากเสียงลำเป็นเครือข่ายผูกสัมพันธ์ทมิตรไว้พอให้หัวบรรพัดเนา พรสวรรค์เป็นบอนเท่าเป็นบ้านเก่า พวงสถาน สำนักงานทางเมืองหลวงคณะทีมได้นอยัง ทางทีมงานเพิ่นได้มาเสริมสร้าง เพียงผักกาบ่เคยวางสถานเจือบ่เคยบอก ผู้ฟังเอ้ย ลำกันมาจนลา ลอยหลายบทบาทตั้งแต่กี่แฟนเคยได้มันซอยเสีย ขอบคุณเด้อที่แฟนๆได้ซอยเกือมาเสริมส่งให้วงดัง อันความหลังบ่เคยลืมยังเสื่อมเสื่อมอยู่คือ นาง ส สารคามเขตอุบลคนยองเคยไปลำน้ำพองอุดรพุน หรือขอนแก่น ใจยังห่วงอยู่น้ำแฟนแถวเมืองเลยเคยพาดามย้ำไปพ่อก็บ่ลืม วังสะพุงยังปาปืมแถวทาลีทั้งสีออ ลาดสีมาบุรีลำได้ลำแล้วบ่แม่เบิง ลอดแห่งเทิงเขตนครสวรรค์พุน เคยไปลำงานบุญ มีของตอน พนัง สอง นี่คือสิ่งบ่ลืมลง เป็นผักกาจังได้อ่อน ก่อนแฟนไป ให้ซอยเสีย เด้อแฟน เด้อ
โซโซ
โอ้เก็บลืม
ครับพาด
ฟาดบอลคืนนี้
บอลมาตั้งปีแล้วเพื่อจำได้เสย
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เป็นพระเอกนางเอกหมอลำแล้วไปอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงครับยูกิ
โอ้ต่างกันหลายแง่ค่ะบ่
ต่างบอ
ต่างหลายค่ะ
เคยออกงานฮอน6 โมงเช้าก่อนนาฬิกา
จ้า
สู้มือนี่ไปลองแค่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
มันแตกต่างมากไหมระหว่างซอดแจ้งกับชั่วโมงครึ่ง
แตกต่างมากค่ะเพราะว่าจะเป็นเรื่อง เวลาทำงาน
ครับ
แล้วก็เรื่องของการแสดงก็แตกต่างกันค่ะแล้วก็เรื่องของการร้องเพลงก็ต่างกันค่ะแล้วก็มาอยู่นี่ตะกี้ก็บ่ค่อยเต้นเนาะค่ะก็มีชีวิตแต่ฟอนจังซี่นะคะอันนี้ก็สิได้เดาได้ยังพี่น้องก็สิเห็นอยู่ก็สิมีดราม่ามาแน่สินะคะ
ครับ แล้ว
ค่ะเรื่อยๆ
ก็เห็นน้องๆมีดราม่าก็ขอให้น้องผ่านทุกดราม่านะครับผมไปโดยดีนะครับเพราะว่าคำว่าดราม่าก็คือเราอยู่บนโลกโซเชียลธรรมดาดราม่าเพราะว่าโตเกียวมิวสิกมีทุกชั่วโมงเลยหน้าดราม่า
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วคืนบ่ายโมงตรงโตเกียวมิวสิกมีแถลงข่าวพรุ่งนี้รอติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากทราบข่าวเนาะอ้าวนี่ครับมีหมอลำเพื่อนมาฝากพี่น้องลำเพื่อนแต่ว่าตึงๆ
ค่ะ จากอันที่งานคะ ขอน้ำเปล่าได้ค่ะพอดีแอร์เย็นหลายกว่า
มีมันนี่นางเอกขอน้ำเต้าแล้วบ่นี่เด้อ เอามาเด้อน้ำเต้าน่ะ แต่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  เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้รำขอนแก่นนานพอให้รำก่อนหนึ่งปุ๊บ ข้อแห้งแล้ว จึ๊บ ปึ้ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ้า รับเพื่อนพี่น้องพระพี่น้องฟอนพบพอกับน้องยุกีก่อนเจอกันกับทีมงานโตเกียวมิวสิก
จ้า ค่ะ
สาวติ๋มยิ้มบ่หวานนะครับผม
ขอเสียงหนาวเวทีนะคะ ทางไลฟ์สดลงมาใจรวมตัวมาได้นะคะ พอ แต่เลียวเห็นหน้า อย่าทำตา ใส ขันสนใจหลับยิ้มติ่มลายาสู่เมือง และยิ้มเมื่อวานอย่าบอกเพื่อนเดี๋ยวติ่มเมืองเงินค่าเรา ละอายอย่าทำสาวตีม ละยิ้มอ ยามเห็น ยิ้ม อาจูดค่ะอาจารย์ โอ้ยใช่เลี้ยวให้หน้าเอามาเป็นแฟนเลี้ยวให้หน้าเอามาเป็นแฟนเหลือแต่แฟนพอบอกมีสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้ไปนิดน้อยยาวๆพอได้เป็นคนงามเป็นสาวสาวชาวบ้านหวานได้หวานอายหวานทุ่งหางเขาสิเอาเงินมาก็ไปจ้างหมองอื่นสักนิดเธอเอ่ยตีบ่เคยเป็นคนแม่เจ้าละไปของแซ่สาวเป็นละสาวเป็นที่บ้านสาวเป็นละสาวเป็นที่บ้านบอกไม่จ้างสาวเป็นเลยพี่จ๋าอย่ามาติดเลยพี่จ๋าอย่ามาติดเลยอย่ามาเลยบ่เคยที่ตัว คนปากคนหาคนหาคนอย่าละลาตัวบอนสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนก่อนเห็นคุณว่าอายจึงกลับไปนอนก่อนเห็นคุณว่าส่งเสียอายไปเห็นใครก่อนส่งเสียอายไปเห็นใครก่อนเอามานอนเล่นหน้า ขอยิ้มละทุกเมื่อยังเห็นพอจะเป็นไม่น้อยของคนคือนอกเห็นไปจองผู้สาวห้องมันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องมันไทยน้องสาวนอกสาวในสงสัยใครเยอะมาเห็นหน้าสิมาขอยิ้มไงเห็นหน้าสิมาขอยิ้มไงน้องว่าไปดอกยิ้มละแม่ไปเดียวพี่เดียวไม่เห็นหน้าของยิ้มจะใส่ไอ้ยิ้มหวานยังหลอกลงมาเห็นน้อยน่าจะขอยิ้มเห็นน้อยน่าจะขอยิ้มยิ้มหวานน้ำส้มกับเดียวกันใจ ยิ้มอยากจะยิ้มทันใครอย่านั่งมาก่อนยิ้มเลยเพราะรักจะทุ่มทั้งน้องเคยเห็นแต่เธอแต่ลมเตือนมาเห็นน้องเอาของคนรอมาเห็นน้องเอาของคนรอน้องขอทำไม เบา คุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานละบอกที่ป่ารู้ว่าสะพอจะคือหาพอเราก็มาแค่จางให้ไปสักที ที่บอกกราบเทว่าอยากกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฟังคนบอก ไม่ว่าไม่ยังยากลำบากลงทั้งหลายดอยปากมาสักนิ้วเอ่ยตายมาพบต้องยังสิได้ น้อยน้อยน้อยเอ้ยน้อยจะพูดอะไรปิ้งดินน้อยปิ้งดินฮัดบ่มีสาวเป็นสีสิ่งของมาก่อนงานก็ยังใจก่อนงานก็ยังใจ
นี่ละเขาเรียกว่าน้ำเพื่อนของแท้
ค่ะ อาณาเพิ่มสามหมอค่ะ ลูกบอลในด้านหนาวไปทีเด้อ
FC น้องยูกิอยู่สาย คุณอาไปไฟบังคับของแน่
วังสมอที่เราเคยงอกับกันไม่นา คอยคำว่าจาน้องยังจะมันละเอียดวันเดือน
มาหน้าห้างได้เด้อ
ได้กี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงที่ใจอยู่วังสมอยังหาตายังรอวันที่มาขอกันคงเป็นจริง ชาติที่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายมาอยู่วังสมอ น้องนี่ยังก็รอหรือว่าดวงใจถูกชายแอบอิง ยังรักที่จริงถึงพี่ไม่ไปอยู่ไหนก็ตามไม่พาอาบน้ำที่วังสมอน้องรอเหมือนเดิม พี่จ๋ามาหาน้องหาน้องกันหาน้องแล้วใกล้สิเมืองพาพี่ละเพิ่งหน้าแล้วเอาเจ้าละไปอยู่เทวานเอาเจ้าละไปอยู่เทวานละพี่เมียทางการบอกมาอย่างน้องจนไม่มองก็เขียนมาบัดพอเรื่องเลยแต่ดอกมันไอ้ของ ตกยำแดงเย็นๆน้องไปนั่งริมวังสมอ เราเคยเคยพอแต่วันนี้ไม่มีแล้ว นอกจากรักพ่อเพียงสอแต่ท่านสมองไม่มียอดชูทองหล่อมาตายเสียดาย
พี่น้องทางบ้านพ่อน้ำกันเด้อ
พี่จ๋าวังสมอยังรอคุณพี่เห็นแฟนตอนนี้มันพอรักกันจากตอนนั้นตาฟังนี้น้องจากตอนนั้นตาฟังนี้น้องสายตามองจะถึงเรื่องมันสิ่งนี้สองแต่สิ่งเห็นมันหักสายังแต่ซึ่งเหมือนดาบคนสัตว์มาคนละยังบ่หักสัตว์มาคนละยังบ่หักมันก็เป็นคนหักนักอา หักอาย ทำหักจอ
บาดใจนักคนดี
ขอได้แฟนละกันนะคะ
บาดนี้ ปกติแวนชุดนี้มันสิ ปกติชุดหนึ่ง
ช่วยเลยค่ะ
โยกใจอะไรชุดหมอลำพี่น้อง
เมื่อแลอีตอนสาวๆตาคงสมใจ ฉันจะเอาลาตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี ทุกคนกับแต่ที่ร่างกายไปทางที่ยังลายบายไปดูของดี พอลูกสาวออกมายามราตรีเยและโซพีก็ออกมาที่เป็นรัก ชีวิตเยและเงินนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้องนำฟังแก้วผ่านลำยังจำแกสื่อคนทำเก็บเงินมาหลายปี พอ ก็บอกว่าเธอเพลงอะไรเอาเพลงให้เป็นมาดี ฟังยาสายรอดีสายไม่พาดีได้เมื่อนี้ละนะ โอ้ ละนา
ฝาคนละเวอร์ชันก็บอกงานเลย
แม่ค่ะ
ออกงานเพิ่นเต้นวัดจันทร์นะ
เยละแกเรา ผมยาวสีขาวเอาจัง หมดเรี่ยวแรงก็รักมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ ไม่อาจต้องให้การดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดังแกกันคงจะสั่งใจพาเธอมาไปที่พัทยาบ้านหง เอาฝั่งนี้ส่งเสียงหน่อยค่ะ ตรงกลางส่งเสียง ฝั่งขวาหน่อยเลย สุดยอด ข้างบนมีไหมข้างบนจ๋า ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณบอสด้วยนะคะ เยละแกเรา ผมยาวสีขาวจัง หมดเรี่ยวแรงก็รักมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ หาที่ต้องพยายามดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดังแกกันคงจะสั่งใจพาเธอมาไปที่พัทยาบ้าน วันนี้มาดูที่โตเกียวมิวสิกนะ
เพลงนี้น้องซี่แกมอยากลองน้ำไหม